สวัสดีครับ เราถึงเกมที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เพื่อให้เข้าใจนะครับ ผมจะยกตัวอย่างว่ามันเหมือนกับการจะสอนให้คนเราเนี่ยทำเครื่องบินได้อะมันจะต้องมีข้อมูลพื้นฐาน ไล่มาตามลำดับ จนถึงกระทั่ง เป็นแบบทดลอง ให้ให้ให้ผู้เรียนเนี่ยมามาทดลองพัฒนาฝีมือไปเรื่อย จนกระทั่งถึงครั้งล่าสุดเป็นแบบของการสร้างเครื่องบินเนี่ยครั้งล่าสุด เพื่อความหวังให้ นักเรียนที่จบการสร้างเครื่องบินเนี่ยไปสามารถสร้างเครื่องบินที่ดียิ่งขึ้นได้ ทุกท่านครับ เช่นเดียวกันการที่ผมคาดหวังว่าประเทศไทยจะดีขึ้น คนจะดีขึ้น โลกจะดีขึ้นเนี่ย มันก็ต้องมีเครื่องมือ ซึ่งแนวคิดหลักของผมก็คือ การที่เราสามารถสร้างเครื่องมือพัฒนาคนที่ได้ผล ซึ่งนำไปสู่การพัฒนาทั้งปวงให้ดีขึ้น มันก็เหมือนกับที่โลกใบนี้เนี่ยสร้างระบบการศึกษาขึ้นมานั่นแหละครับ เกมต่างๆก็เลยกลายเป็นเครื่องมือเครื่องมือขั้นพื้นฐาน เป็นข้อมูลขั้นพื้นฐาน แล้วก็ในส่วนของเกมที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า จนถึงเกมที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เนี่ย ก็จะเริ่มที่จะเป็นข้อมูลชุดล่าสุด เกมที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ก็คือเป็นข้อมูลชุดที่ต่อจากเกมที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ครับ คืออย่างเกมที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เนี่ยก็จะเป็นข้อ แปด ก็คือกฎ เกมนี้ก็จะพูดถึง ไอ้ข้อมูลชุดที่ เก้า ที่จะนำมาประกอบกันนะ เป็น เข้าใจดีทำได้ดี เป็นมืออาชีพแบบดีๆ คือทั้งหมดดียิ่งขึ้น สูตรของ เกมนี้ก็คือ หก สี่ สอง เรามาดูกันเลยนะครับ ในส่วนของคำว่าเข้าใจดีเนี่ย ก็จะมีอยู่ หก จุดให้พิจารณาหรือ หก ข้อแล้วกันนะครับ หก ข้อข้อที่หนึ่งก็คือ คนเราเนี่ยดีได้เอง ประมาณว่า เราพูดถึงความเข้าใจดีก่อน ความเข้าใจดีก็คือเราเข้าใจไปเพื่ออะไรครับ เราเรียนรู้ไปเพื่ออะไร ถ้าผมบอกว่าเราเรียนรู้เราเข้าใจเนี่ย เพื่อไปเลือก เลือกให้ดี ยิ่งยิ่งขึ้น เคยเห็นไหมครับ คนที่เรียนหนังสือเรียนมาเยอะ แต่แต่เราพอไม่เลือกแล้วเนี่ย เราก็จะรู้สึกว่า เฮ้ย เราจะไปทำอะไรดีนะ อะไรประมาณนั้นครับ ก็จะอ่านให้ฟังนะครับ มันจะมีอยู่หกข้อเนาะ หก สี่ สองอ่ะ หกก็อยู่อยู่ในส่วนของเข้าใจนี่แหละนะครับ หนึ่ง ดีได้เอง ก็คือคนเราเนี่ยสามารถดีได้เอง ถ้าเกิดว่า เริ่มต้นจากการที่เราอยากดีจริง อยากดีเสร็จแล้วเนี่ยเราไปค้นไปคิดนะครับ ไปนึกนั่นแหละนะครับ นึกจดลองปรับปรุง ให้มองว่าคนเราฝึกได้สร้างได้นะครับ ผมก็เลยทำเกมต่างๆเนี่ยมาให้พวกเราลองฝึกลองทำดู ถามว่าในเกมทั้งหมดเนี่ยที่แบบว่าร้อยเกมเศษๆเนี่ยมันมีข้อมูลอื่นด้วย ทุกท่านครับ ผมสรุปมาจากประสบการณ์ สามสิบ ปีของผม แต่ ท่านสามารถไปดูได้ใช้เวลาไม่กี่วันหรอก มันจะไต่ระดับมาเรื่อยๆ แต่ถ้า ขี้เกียจดูก็ดูตั้งแต่เกมนี้เกมที่แล้ว แล้วก็ ดูไปเรื่อยจนถึงเกมที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นะครับ คือมันเป็นการที่บอกแล้วว่าคนเราจะดีขึ้นได้เพราะการที่เราเนี่ยทำตัวเราให้ดียิ่งขึ้น ทำพวกพ้องทีมของพวกเราเนี่ยให้ดียิ่งยิ่งขึ้น นึกถึงว่าเราอยู่ประเทศไทยเราก็ทำประเทศไทยให้ดียิ่งยิ่งขึ้น นึกถึงว่าเราอยู่ในโลก ถ้ามีส่วนทำให้โลกดียิ่งยิ่งขึ้นเราก็ทำจนกระทั่งถึงเกมใหม่ของโลกใบนี้รูปแบบใหม่วิถีใหม่ของโลกใบนี้มันเหมือนกับการที่ มีคนคิดในเรื่องของการค้าออนไลน์ขึ้นมามีคนคิดในเรื่องของบิตคอยน์ขึ้นมาผมก็นึกถึงการที่คนเราเนี่ยจะหันมารักกัน พึ่งพากันช่วยเหลือกันแบบดีๆนี่คือวิถีใหม่ที่ทำให้ชัดเจนและงดงามน่ารักขึ้นมาบนโลกใบนี้นะครับต่อไปครับ ตัวที่สองนะครับของเข้าใจดีก็คือมีคำตอบครับ คำตอบก็คือจากที่ชุดต่างๆอันนี้มาถึงชุดที่เก้าเนี่ยนึกภาพนะครับที่พวกเราเนี่ยผมก็จดมานะครับจดมาแบบนี้เลยนะครับจดแต่ละชุดมา จดที่เป็นภาพรวมมาด้วยนะมาเป็นแผ่นๆนึกภาพที่เราเอาแผ่นต่างๆเหล่านั้นเนี่ย มากางดู เราจะมีคำตอบของเราได้เองนึกภาพที่คนสักประมาณ ห้าหก คนต่างก็มีเก้าแผ่น สิบแผ่นอยู่ในมือเนี่ยแล้วเราก็มาร่วมกันคิดหาคำตอบอะไรบางอย่างดีๆเพื่อให้ชีวิตเราดีขึ้น มันจะกลายเป็นคำตอบของพวกเราซึ่งคำตอบของพวกเรานั้นเนี่ย จะพัฒนาเป็นคำตอบของการทำงานการใช้ชีวิตความเป็นอยู่หรือสิ่งที่เราจะเลือกอะที่มันดียิ่งขึ้นได้นี่คือความสำคัญของข้อสองครับมีคำตอบแปลว่าอะไรครับ นั่งล้อมวงกันเลยครับ แล้วนึกภาพที่น้องๆมหาวิทยาลัยอ่ะ ไปดูตั้งแต่เกมที่หนึ่งร้อยสิบเก้าแล้วก็จดออกมาว่าชุดที่หนึ่งมันมีกี่หัวข้อ แล้วไล่มาตามลำดับจนถึงชุดนี้เนี่ยมีอยู่หก สี่ สองเนี่ย โอ้โห แล้วมานั่งคิดดูว่าเราจะเลือกอะไรดีเราจะร่วมกันทำอะไรดี ทุกท่านครับ ผมเองหรือพวกเราหลายๆคน รุ่นนี้ กับรุ่นที่ผ่านมานะครับแล้วรุ่นต่อๆไป จะมีจุดอ่อนที่สำคัญอยู่ จุดเดียวแต่พูดเป็นสองอย่างก็คือเราคุ้นเคยกับแบบเดิมๆเราติดอยู่การคุ้นเคยและติดอยู่มันเหมือนกับการที่เราตื่นเช้ามาเราต้องนั่งรถไปทำงานมันเหมือนกับการที่เราจะต้องหยิบมือถือขึ้นมาดูนะครับนี่คือการติดการคุ้นเคยกับแบบเดิมๆที่มันเป็นอยู่แต่มันจะมีแบบใดบ้างของการใช้ชีวิตที่ทำให้เราใช้ชีวิตได้ดียิ่งขึ้นนี่คือจุดอ่อนจุดย่อยที่หนึ่งนะครับมันเป็นจุดเดียวแหละก็คือความเคยนะครับอันที่สองเป็นความเคยจากการที่เราเรียนหนังสือ การศึกษามีหลายสถานศึกษาซึ่งดีนะครับก็คือฝึกคนเนี่ยให้เกิดความเข้าใจ ไปพร้อมๆกับฝึกให้ลงมือทำแบบดีๆแต่ ก็มีหลายที่เหมือนกันที่สอนให้เราเนี่ย คือแค่เรียนเสร็จแล้วก็มาสอบ แล้วเรานึกว่านั่นคือสำเร็จแล้ว แต่การเรียนรู้ที่จะทำให้เรามั่นใจยิ่งขึ้น ก็คือการที่เรียนเสร็จแล้วเราไปทำ แล้วเราทำได้ มันจะทำให้เรามีอะไรดีๆอ่ะ คือสมองเนี่ยมันจะเชื่อมไปถึงมือ จิตใจเนี่ยมันจะเชื่อมไปถึงร่างกาย ถ้าเกิดว่าเราเรียนแบบนั้นมา สมมติว่าเราเรียนแบบนั้นมาสิบปี อยากให้เริ่มฝึกครับ แล้วการเริ่มฝึกง่ายๆก็คือ เริ่มที่จะจดที่ผมว่ามาเป็นข้อๆจนได้ทั้งเก้าชุด แล้วมาดูว่าเราจะไปเลือกทำอะไร วันแรกเราทำได้ไม่ดีหรอกครับ แต่ถ้าเราทำครบพันวันเนี่ย พี่จะขอบคุณครับ ขอบคุณตนเองที่มาเริ่มทำอย่างนั้น พี่ๆครับ ต่อไปครับ ข้อที่สามครับ จงใจจ้องจะดี นึกภาพที่คนเราเนี่ย คือวันแรกเราไม่ดีหรอก แต่เราจงใจจ้องจะดีอยู่บ่อยๆ ทุกวัน บ่อยๆ เกือบตลอดเวลา มันจะกลายเป็นนิสัยครับ ซึ่งผมเองเนี่ย มันคือการสร้างความชัดเจน มันคือการที่เราตัวผมเองนะครับ ทุกวันเนี่ย ผมจะวางก็วางได้ ก็คือเข้าใจว่า โอ้ คนเราเขาไม่มาดูวิดีโอผมหรอก เพราะวิดีโอผมเนี่ยมันไม่ชวนติดตาม มันเหมือนกับวิดีโอบางวิดีโอเนี่ย คิดดูนะครับ เราดูสนุกอะแต่ลองนึกดูว่าท้ายที่สุดเราได้ประโยชน์อะไร ผลเสียมันคืออะไร วิดีโอผมนะครับ อยากให้ลองฟังซ้ำจด นึก แล้วเลือกไปลองเลือกไปลุย นึกว่ามันจะได้ประโยชน์อะไร อยากให้ลองนึกอย่างจริงจังนะครับ สำหรับผมวางได้ แต่ถ้าเกิดว่ามันตรงประเด็นทำแล้วเป็นประโยชน์ ผมก็จะพร้อมลุยนะครับ ต่อไปครับข้อสี่ อันนี้สำคัญที่สุด จริงๆได้นานพอ ยกตัวอย่างง่ายๆ เด็กคนนึงเนี่ยบอกว่าฉันอยากเรียน อยากสอบเตรียมทหาร อยากเข้ามหาวิทยาลัย ถ้าเขาแค่อยากมันจะไม่เกิดครับ แต่ถ้าเขาเพิ่มห้วงเวลาที่เขาไปอ่านหนังสือจริงๆ ไปลองทำข้อสอบจริงๆ เขามีสิทธิ์ที่จะสอบเข้ามหาวิทยาลัยแบบดีๆได้ มันเหมือนกับคนคนนึงบอกว่า ฉันไม่มีความรู้มาก แต่ฉันอยากทำส้มตำอร่อย อยากขายส้มตำแล้วมีคนติด ถ้าเขาเพิ่มห้วงเวลาในการฝึกทำส้มตำ ลองค้าขายใส่ใจให้นานพอ จริงๆได้นานพอเนี่ย มันก็จะดีขึ้นได้ ถ้าถามผมว่าผมอยากให้พวกเราไปลองอะไรจริงๆได้นานพอก็คือ ลองใส่ใจตนเองครับ ให้ตนเองเนี่ยมีความสดชื่นแจ่มใส แล้วเราจะรู้ได้เองยิ่งยิ่งขึ้น นึกภาพที่พวกเราเนี่ยไปบอกต่อวิดีโอนี้ไปลองต่อจริงๆได้นานพอยิ่งยิ่งขึ้น ทุกท่านครับ สำคัญที่สุดก็คือไม่เยอะ นึกภาพที่เด็กคนนึงบอกว่าอยากเรียนหนังสือสักปริญญา ยี่สิบไปอ่ะ เรียนไปเรื่อยๆ นึกภาพว่าเขาอยากทำส้มตำบ้าง สุดท้ายอยากไปเป็นนักบอลบ้าง สุดท้ายอยากไปเป็นหมอบ้าง คิดภาพว่าเขาจะประสบความสำเร็จไหมแต่เขาเลือกที่จะเป็นนักฟุตบอลอย่างเดียว จะเกิดอะไรขึ้นครับสูตรก็คือไม่เยอะเล็กๆใกล้ตัวอยู่ในขอบเขตที่เราจะสามารถพัฒนาคุณภาพ ทำให้มันดีจริงขึ้นมาได้ต่อไปอำนาจจิตครับ นึกภาพที่ ทำยังไงเราถึงจะมีจิตใจที่ดีแล้วดึงดูดสิ่งดีๆนึกภาพที่พอเราคิดไม่ดีแล้วสิ่งไม่ดีเข้ามาหาเราพอเราคิดดีพูดดีทำดีได้ต่อเนื่องนานๆเนี่ยแล้วสิ่งดีๆจะเข้ามา มันเป็นลักษณะเหมือนการโปรแกรมและการสะกดจิตมันคล้ายกับวิดีโอของผมเนี่ยผมส่ง หนึ่งวันเนี่ย มีคนดูหลักสิบ แต่ถ้าเกิดว่าเขาโพสต์หัวประมาณว่าดาราทำผิดทำเรื่องน่าอายอันนี้เปิดเทียบกันเลยนะครับ พี่ครับมีคนดูเป็นแสนพี่ครับการที่บอกต่อวิดีโอนี้เนี่ยจะช่วยเพิ่มให้กระแสนะครับกระแสที่จิตใจของคนเราเนี่ย จะมาจะมาสนใจจะเกิดอำนาจจิตดีๆขึ้นมาในในบ้านเมืองเราต่อไปครับข้อที่หกครับมันคือการริเริ่มบวกความกล้าหาญมันคือวิถีใหม่มันคือของใหม่ที่จะเกิดขึ้น ง่ายที่สุดครับก็คือจดแล้วมาลองจดว่าแบบนี้แหละมันจะดีแล้วมาลองให้ดียิ่งขึ้น ยิ่งกว่านั้นก็คือร่วมจดแล้วร่วมลองในสิ่งที่มันแปลกใหม่แล้วมันจะดีซึ่งเกมของผมทั้งหมดนะครับมันคือการ มันคือสิ่งที่เป็นแบบใหม่นะครับ ต่อไปครับทำได้ดีโอ้มันมีหลายอย่างครับสำคัญที่สุดมันคือการตกผลึกอย่างถามว่าผมจะทำอะไรการตกผลึกก็คือการที่เราไปสนใจอะไรแล้วเราเรียนรู้มันความรู้เราจะเยอะแต่เราฉลาดจับรวบยอดมา หลังจากที่เราจับรวบยอดมาปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นเหมือนตัวเลือก เราไปศึกษาปุ๊บมันจะขยายไปอีกการที่เราจับรวบยอดแล้วก็ มันแตกหน่อแตกกอบ่อยๆเนี่ยมันจะเกิดอาการตกผลึกครับที่ที่บางคนอาจจะมองว่าวิดีโอไอ้ดามมันไม่เข้าประเด็นสักทีนึงประเด็นก็คือทำให้เราตัวเราดีขึ้นทำให้สิ่งต่างๆรอบตัวเราเนี่ยดีขึ้นครับแต่มันคือการตกผลึกมาตามลำดับนะครับซึ่งสิ่งที่ตรงกันข้ามก็คือการที่เราเนี่ย ไม่ได้มาสนใจที่จะตกผลึก สิ่งที่ตรงกันข้ามคืออะไรเนี่ยอยากให้ไปนึกดู จนถึงห้วงปลายๆครับผมบอกเลยว่าถ้าผม มีพวกพ้องมีทีมงานพูดง่ายๆมีเงินมีปัจจัยครบถ้วนเนี่ยผมจะสร้างสถานที่แห่งหนึ่งครับ ที่เมื่อคนเข้ามาแล้วเนี่ย จะได้มาหนึ่งพัฒนาความสดชื่นแจ่มใสให้ดียิ่งขึ้นผมจะออกแบบทั้งปัจจัยภายนอกภายในครับให้คนเราเนี่ยได้พัฒนาความสดชื่นแจ่มใสจากนั้นเนี่ยผมจะสร้างความตื่นเต้นตื่นตัวยินดีนะครับความสำนึกในการที่จะพัฒนาความเข้าใจและฝีมือแบบดีๆให้กับคนที่เข้ามาในพื้นที่นั้นนะครับจากนั้นเนี่ยผมจะบอกว่าสิ่งที่ช่วยให้ดีขึ้นมาได้ง่ายจนถึงขั้นเป็นเซียนเลยนะ ก็คือการที่ ถึงแล้วดึงมาใช้ มันเหมือนกับการที่เราไปมีความสุขในชีวิต ความรู้สึกนั้นมันจะหายไป แต่ถ้าเราฉลาดที่จะดึงความรู้สึกนั้นมาใช้ มันก็จะดีขึ้น มันเหมือนกับสุดยอดนักนักสร้างภาพยนตร์น่ะ เขาจะจำความรู้สึกที่ทำภาพยนตร์ได้ดีนั้นไว้ เขาจะจำวิธีการที่จะทำให้ภาพยนตร์มาถูกใจคนนั้นเอาไว้ แล้วเขาจับมาจำมาครับ แล้วมาสานต่อให้มันดียิ่งขึ้น ทั้งความรู้สึกทั้งวิธีการนะครับ ไปให้ถึงแล้วฉลาดดึงมาใช้ ต่อไปครับ ข้อที่สี่ สุดท้ายของการทำได้ดี ล็อตสุดท้ายของผมนะ ก็คือการที่เราฉลาดนะครับ มุ่งมั่นที่จะทำให้มันได้ พวกเรามาร่วมกันมุ่งมั่น จากนั้นเนี่ยสร้างสภาพแวดล้อมดีๆ พร้อมความตั้งใจดีๆของพวกเราก็คือปัจจัยภายในและภายนอก สร้างสถานที่ดีๆเข้ามา คล้ายๆกับว่าขอแค่คนเดินเข้ามาในรั้วนั้นเนี่ยจะสามารถสร้างการประทับและซึมซับสิ่งดีๆให้ดียิ่งขึ้นได้เอง นี่คือภูมิปัญญาของการทำได้ดีของผม ถ้าจะพูดง่ายๆคืออะไร ลองดูในอินเทอร์เน็ตก็ได้ครับ ที่เริ่มมีบริษัทชั้นนำทำให้คนเราเนี่ยอยากมาอยู่ในที่ทำงานมากกว่าอยู่ที่บ้าน ที่เปิดโอกาสให้คนเนี่ยได้ผ่อนคลาย ได้อยู่นานๆในที่ทำงาน แล้วมีสมองดีๆ สร้างสรรค์ผลงานดีๆมาให้บริษัท อยากให้นึกถึงโรงเรียนมีหลายโรงเรียนแล้วนะครับ ที่ทำให้เด็กเนี่ยอยากมาโรงเรียน อยากมาเรียนรู้ตื่นเต้นที่จะฝึกไปถึงมือพูดง่ายๆ ไม่ใช่เขาเปิดทีวีให้นักเรียนดูนะ ไม่ใช่เปิดมือถือให้นักเรียนดูนะ แต่เขาฝึกให้นักเรียนเนี่ยมีความสุข พี่ครับ ความสุขที่เกิดจากการที่เราไปเล่นมือถือเนี่ย มันแตกต่างจากความสุขที่เราได้ท่องเที่ยวไปในโลก ต่างจากความสุขที่เราได้ไปทำกิจกรรมบางอย่างร่วมกัน แบบสร้างสรรค์นะพูดง่ายๆ มีโรงเรียนที่ทำแบบนั้นแล้วนะครับ ไม่ที่ผมพูดมาทั้งหมด สี่ ข้อเนี่ยมันเป็นหลักการ แต่ตัวอย่างมันชัดเจน พี่ครับ แค่นี้โลกของเราก็พัฒนาแล้ว แต่รากของมันก็คือชุดที่หนึ่งจนถึงชุดที่แปดที่ผ่านมานะครับ ลองดูนะครับ กางออกมาครับ เขียนออกมาเลยแล้วก็ดูด้วยตนเอง จากนั้นเนี่ยมาแลกคำตอบกันมาเจาะ ผมพูดเนี่ยเป็นเพียงตัวอย่างเท่านั้นนะครับ ความเป็นมืออาชีพแบบดีๆ ก็คือทำได้ดีแล้วเนี่ย พี่ครับ มีคนมาจ้างเราให้เราไปทำแบบอย่างไอ้ทางรถไฟฟ้าอย่างเงี้ย เราจะต้องจ้างฝีมือนะครับ จ้างคนที่เป็นมืออาชีพนะครับ สร้างบ้าน ถ้าเราจ้างมือสมัครเล่นมาจะเป็นยังไง พี่ครับ ต้องใช้เวลาครับ การที่เราจะสร้างความเป็นมืออาชีพแบบดีๆขึ้นมาได้ สำหรับผมนะครับ ผมบอกได้แค่ว่าอยากให้ลองดูครับ แล้วอยากให้บอกต่อครับ บอกต่อไปครับ ทุกวันนี้นะครับ ผมเป็นคนที่วางแล้วก็คือไม่คิดมาก ไม่พูดมากนะครับ ไม่ไปแบบ ไม่ไปลักษณะจริงๆแล้วไม่อยากมากด้วยนะครับ วางความอยากเอาไว้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าพวกเราเนี่ยเข้าหาตามเงื่อนไข ลองไปดูนะครับ ว่าเงื่อนไขที่จะมาพบดามธีรธรรมานุษย์เนี่ยเป็นยังไงครับ เมื่อเข้าประเด็นชัดเจนแล้วเนี่ย ผมก็พร้อมลุยครับ ผมเข้าใจครับว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ย มันเป็นของใหม่ มันไม่เคยมีมาก่อน แต่ก็อยากจะขอโอกาสครับ เมื่อไหร่ก็แล้วแต่นะครับ ที่พวกเราจะมาสนับสนุนเนี่ย ผมก็ยินดีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคิดว่ามันไม่ดี มันไม่ใช่ ก็ขอให้มองว่ามันแค่เด็กคนนึงอ่ะ ซึ่งคิดค้นอะไรใหม่ๆ แล้วมันตื่นเต้นมากๆ ฝากด้วยครับ ขอบคุณครับ